ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันช่างหนักอึ้งเหลือเกิน เหมือนแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่า เดินก็ลำบาก ขยับก็เจ็บปวด นั่นแหละคือสัญญาณบอกว่าเรากำลังยึดติด ยึดติดกับอะไรบางอย่างที่เราคิดว่ามันสำคัญ แต่จริงๆแล้วมันกำลังบั่นทอนจิตใจของเรา มีโยมคนหนึ่งมาหาอาตมาที่วัด เล่าให้ฟังว่าทุกข์ใจเหลือเกิน สามีไปมีคนอื่น ทิ้งแกไว้กับลูกน้อยสองคน แกบอกว่าชีวิตมันมืดมน มองไม่เห็นทางออก แกโทษตัวเอง โทษสามี โทษฟ้าดิน โทษทุกสิ่งอย่าง อาตมาฟังแกเล่าด้วยความเมตตา แล้วก็ถามแกไปว่า โยมเอ๋ย โยมยึดอะไรไว้ แกก็งงงๆ บอกว่าไม่ได้ยึดอะไร อาตมาจึงบอกว่า โยมกำลังยึดติดกับอดีต ยึดติดกับความรัก ยึดติดกับความคาดหวัง ยึดติดกับความเจ็บปวด ความยึดติดนี่แหละ คือบ่อเกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวง เหมือนอย่างที่หลวงปู่ชาท่านเคยสอนไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดกาล เพราะฉะนั้นการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง มันก็มีแต่จะทำให้เราต้องผิดหวัง เสียใจ และทุกข์ทรมาน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า ยงกินจิสมุทยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติ แปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างล้วนการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่ การที่เราเข้าใจในสัจธรรมข้อนี้ จะช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันต้องผ่านไป แล้วจะทำอย่างไรจึงจะปล่อยวางได้ อาตมาก็บอกโยมคนนั้นไปว่า ให้โยมลองพิจารณาดูว่าอะไรคือสิ่งที่โยมกำลังยึดติดอยู่ เมื่อรู้แล้วก็ให้ค่อยๆปล่อยมันลงทีละนิดทีละนิด เหมือนกับการปล่อยมือจากก้อนหินที่ถือไว้นานๆ ตอนแรกมันอาจจะเจ็บๆชาๆ แต่พอปล่อยไปแล้วมันก็จะเบาสบาย นอกจากนี้การเจริญสติภาวนาก็เป็นสิ่งสำคัญ ให้เรามีสติรู้เท่าทันความคิด อารมณ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อเรารู้ว่าความทุกข์กำลังเข้ามา เราก็แค่รับรู้แล้วก็ปล่อยมันไป อย่าไปปรุงแต่ง อย่าไปยึดติด ให้มันเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ ไม่ใช่ผู้ร่วมแสดง โยมลองสวดบทนี้ดูนะ อิติปิโสภควา อรหัมสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี สัทธาเดวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวดไปเรื่อยๆ ใจเราจะสงบขึ้น มีสติมากขึ้น สุดท้ายนี้อาตมาขอยกคำสอนของหลวงปู่ชามาฝากอีกครั้ง ท่านว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เรายังสามารถรัก ห่วงใย ดูแลคนรอบข้างได้ แต่ต้องทำด้วยใจที่เป็นอิสระ ไม่ยึดติด ไม่คาดหวัง เมื่อทำได้ดังนี้ ชีวิตก็จะเบาสบายขึ้นเยอะ หลังจากวันที่โยมคนนั้นกลับไป อาตมาก็ไม่ได้ข่าวคราวอะไรจากแกอีก จนกระทั่งวันหนึ่ง แกกลับมาที่วัดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สีหน้าแกสดใสขึ้นมาก แกบอกว่า หลวงพ่อคะ หนูทำได้แล้ว หนูปล่อยวางได้แล้ว หนูไม่ได้โทษตัวเอง ไม่ได้โทษใครอีกแล้ว หนูเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน อาตมาฟังแล้วก็รู้สึกยินดีด้วยจริงๆ ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตเรามันสั้นนัก อย่ามัวจมอยู่กับความทุกข์เลย จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แล้วก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความสุข อาตมาขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้ทุกท่านจงมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และปล่อยวางความทุกข์ทั้งปวง เพื่อชีวิตที่สงบสุขร่มเย็น ถ้าญาติโยมชื่นชอบเรื่องราวธรรมะแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาตมาได้สร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวธรรมะใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของท่านสงบสุขยิ่งขึ้น